สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตู้มอนิเตอร์แบรนด์ SAK Sound System นะครับรุ่น ML15 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รูปลักษณ์ของตู้นะครับ ใกล้ๆกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนของตะแกรงก่อนนะครับ ตะแกรงนี่จะเป็นตะแกรงปั๊มพร้อมฟิลเตอร์นะครับแข็งแรงนะครับทนทานนะครับ ไม้อัดที่เราใช้ทำเป็นไม้อัดตาภูเขาแท้นะครับ ด้านบนด้านล่างนี่ ยี่สิบ มิลนะครับ ซ้ายขวานี่ สิบห้า มิลนะครับ ก็คือ ยี่สิบ มิลกับ สิบห้า มิลผสมกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นได้ทั้งมอนิเตอร์และ พี เอ นะครับ มีลูกยางด้านล่างพร้อมเบ้าเสียบขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับ ว่าจะใช้เป็นมอนิเตอร์หรือเป็นตู้ พี เอ ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสเปคกันนะครับ สเปคที่เราใช้ลงนะครับ ก็เริ่มจากตัวไดแหลมนะครับ เป็นไดแหลม เซก ซี ซี เอ นะครับ ตัวนี้ให้เสียงคมชัดนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับตัว ดอก สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ ตัว network จะเป็น network สองทางที่เราใช้จะเป็นรุ่นนี้นะครับ network สองทางนะครับ ส่วน สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบห้า นิ้วโครงรอนะครับ ห้าร้อย วัตต์ไว้สามนิ้วนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ ให้เสียงที่มีน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเป็นไว้สามนิ้วแล้วก็ห้าร้อยวัตต์นะครับ ก็ ยังไงนะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับ ยังไงเผื่อเข้าไปลองชมกันนะครับ ในเพจเสกสรรตู้ลำโพงกลางแจ้งนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ